ข้อถัดไปที่ เลือกมาทำให้ดูนะครับเขาบอกว่ามีบอลลูนนะครับ บอลลูนหรือลูกโป่งนี่แหละนะ แต่อันนี้คงเป็นบอลลูนจริงๆไอ้ลูกใหญ่ๆนะครับ เติมอากาศเข้าไปนะครับ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น ลูกโป่ง อ่ะแปลว่าลูกโป่งไปก่อนลูกโป่งนะครับเติมอากาศเข้าไปนะจากท่อนะครับ ท่ออากาศนะที่มีความดัน200กิโลปาสคาล อุณหภูมิ300เคลวิน จังหวะสุดท้ายนะครับ อ๋อก็คือจังหวะสุดท้ายของไอ้ลูกโป่งอันนี้นะครับ มีความดันในลูกโป่งเนี่ยคือ110นะครับ กิโลปาสคาลแล้วก็อุณหภูมิ300เคลวินนะครับ มีมวลของอากาศนะอยู่ในลูกโป่งเนี่ยตอนสุดท้ายนะครับตอนที่มันพองแล้วเนี่ย 0.1 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวนะกำลังนึกอยู่ว่าปริมาตรมันเป็นเท่าไหร่ อากาศมีความหนาแน่น1 ใช่ไหม1 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แปลว่า ถ้าอากาศ1กิโลก็มีปริมาตร1,000 ลิตร ถ้า อากาศ 0.1 กิโลก็มีปริมาตร100 ลิตร โอ้ก็เป็นลูกโป่งยักษ์นะเนี่ย ใช่ไหมลูกใหญ่ประมาณแบบ ครึ่งหนึ่งของถัง200 ลิตรอะนะครับก็ไม่เล็กเนาะเป็นลูกโป่งแบบลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ สมมุติว่า อ๋อเดี๋ยวตอนนี้ที่ผมอ่านประโยคแรกไปนะตอนนี้ในหัวผมคิดอะไรแบบเต็มไปหมดเลยนะ อากาศเดี๋ยวเป็นก๊าซอุดมคติ PV MRT ต้องมาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอเราสมมุติเป็นก๊าซอุดมคติปุ๊บ คุณสมบัติตัวที่ผมจะมองหาคืออุณหภูมินะครับเพราะว่าเรารู้ว่า ก๊าซอุดมคติเนี่ยคุณสมบัติทั้งหลายทั้งปวง enthalpy entropy ทั้งหลายเนี่ย มันขึ้นกับอุณหภูมินะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมสบายแล้วอันนี้ในท่อส่งจ่ายรู้อุณหภูมิ ไอ้ลูกโป่งตอนที่มันพองเสร็จแล้วตอนจบกระบวนการก็รู้อุณหภูมิแล้วอย่างนี้ผมสบายแล้ว ให้สมมุติว่าความดันนะครับ เป็นสัดส่วน กับวอลลุ่มนะของปริมาตรของลูกโป่งนะครับตามสมการนี้นะครับ P เท่ากับ100บวก CV นะครับ C เป็นค่าคงที่ V เป็นปริมาตรนะครับ สมการนี้มันเป็นสมการเชิงเส้นนะเป็นสมการเส้นตรงนะครับ จำรูปแบบมันได้ไหมสมการเส้นตรง y เท่ากับ ax บวก b จำได้ไหมครับ y เท่ากับ ax นะ a คือค่า c นี่แหละค่าคงที่ x เราตัวแปรต้นในที่นี้คือปริมาตรใช่ไหม บวก b b คือค่าคงที่ใช่ไหมครับหรือว่าเป็น จุดตัดแกน y ใช่ไหมนึกออกไหมก็คือเลข100นี่แหละนะครับ โอเค ให้หา heat transfer ครับให้หาอัตราการถ่ายเทความร้อนไม่รู้แหละเข้าหรือออกก็ไม่รู้นะครับ กับไอ้ลูกโป่งเราเนี่ยนะ โดย ambient เรามีอุณหภูมิ300นะครับ ambient คือบรรยากาศรอบๆเนาะแล้วก็ให้หา entropy generation นะครับ เขาพูดว่า total entropy generation สงสัยจะให้หาทั้ง entropy ที่เกิดขึ้นของระบบและสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่ทีนี้คราวที่แล้วถ้าจำได้นะเราก็พูดว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะมองเสมือนว่ามันเป็น thermal reservoir ใช่ไหมให้หรือรับความร้อนได้ไม่จำกัดแล้วก็ พฤติกรรมมันเสมือนนะครับพฤติกรรมกระบวนการของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเสมือนว่ามันเป็น กระบวนการย้อนกลับได้นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นกระบวนการย้อนกลับได้เนี่ยไอ้ตัวสมดุลเอนโทรปีเมื่อเรามอง ที่สิ่งแวดล้อมเนี่ย ไอ้ S gen นะมันจะเป็นศูนย์นะครับ นึกออกไหม ย้อนกลับไปใช้สมการของข้อเมื่อกี้ก่อนนะ เนี่ยตัวสมดุลเอนโทรปีนะครับสมมติเราเขียนแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราทำตัวเป็นระบบใช่ไหมในที่นี้คือลูกโป่งใช่ไหม ก็ S gen มันก็จะมีแน่ๆเพราะมันเป็นกระบวนการจริงใช่ไหมแต่พอเราทำตัวเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับเราวิเคราะห์สมดุลเอนโทรปีแบบนี้ของสิ่งแวดล้อมก็ได้เหมือนกันนะคือเราก็แค่ทำตัว เราเนี่ยจุดสนใจเรา ไอ้จุดเขาเรียกอะไรนะ ทำเสมือนตัวเองเป็นสิ่งแวดล้อมอ่ะแล้วเราก็ดูว่าตัวเราที่เป็นสิ่งแวดล้อมนี่เกิดอะไรขึ้น ในทางทฤษฎีเขาจะบอกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยพฤติกรรมกระบวนการของมันอ่ะ เสมือนจะเป็นกระบวนการย้อนกลับได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปวิเคราะห์สมดุลเอนโทรปีของสิ่งแวดล้อมเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเขาก็จะสมมติว่าเป็นศูนย์นะครับเพราะว่ามันเสมือนนะเป็นกระบวนการย้อนกลับได้นะครับ อ่ะเราก็นึกอะไรพวกนี้ไว้ในใจก่อนเนาะ โอเค ข้อนี้เป็นระบบปิดหรือระบบเปิด นะ ลูกโป่งเติมอากาศเข้าไปอ้าวมีมวลเข้าเว้ยอย่างนี้แปลว่าเป็นระบบเปิด steady state หรือ transient ตอนแรกลูกโป่งแบนๆเลยครับแฟบๆอ่ะ แล้วต่อมาลูกโป่งมันก็พองมีอากาศอยู่ข้างใน 0.1 กิโลกรัม ก็แปลว่าเป็น transient ใช่ไหมเพราะว่าสภาวะมันเปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนใช่ไหม ตอนต้นกับตอนท้ายของกระบวนการสภาวะมันไม่เหมือนเดิมอย่างน้อยๆก็ลูกโป่งแบนๆก็กลายเป็นลูกโป่งพองๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะลองเริ่มไล่วาดรูปเนาะ ผมวาดรูปลูกโป่งยังไงวะลูกโป่งแบนๆทำไงวะ ลูกโป่งเป็นแบนเนาะยังไม่ได้เป่าใช่ไหมเราก็ตีอันนี้นะครับเป็น control volume เราเนาะ แล้วมันก็ต่ออยู่กับ ท่อส่งจ่ายอากาศเนาะ ท่อส่งจ่ายอากาศวาดยังไงดี เว้ย อย่างนี้แล้วกันนะแล้วก็ ต่อเข้าไปกับลูกโป่งนะครับอาจจะมีวาล์ว นะอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือสภาวะที่หนึ่ง แล้วสภาวะที่สองเป็นไงนะครับ ก็ วาดรูปไม่ค่อยเผื่อที่ซะละ ดึงมันลงมาหน่อยนะ พอสภาวะที่สองเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็ ลูกโป่งเราเป็นไงครับ ก็พองขึ้นใช่ไหม เนาะเอาแบบนี้แล้วกันนะ control volume เราเป็นไงครับเฮ้ยมันขยายได้ว่ะ ใช่ไหมไม่ได้ผิดกติกานะครับ control volume จริงปริมาตรมันยุบยุบพองๆได้นะครับ เพราะว่านี้เรากำลังสนใจก้อน ลูกโป่งเราอยู่นะครับ อันนี้เป็น transient เนาะแล้วก็ มันมีงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเกิดขึ้นด้วยนะครับนึกออกไหมครับงานมี3อย่างนะ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ งานไฟฟ้า งานเชิงกลใช่ไหม งานยกงานหมุนพวกนั้นนะครับอันนี้งานไฟฟ้าไม่มีงานเชิงกลไม่มีก็แต่ว่ามันขยายตัวนะปริมาตรมันขยายนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีงานนะไอ้ข้อนี้นะมีงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรด้วยนะครับ ทีนี้เราไล่ข้อมูลอีกครับว่าเรารู้อะไรอีกนะ ถ้าเป็น ไม่พอเขียนไว้ ดึงลงมาข้างล่างหน่อยเดี๋ยวเราจะต้องเขียนพวก ตัวเลขอะไรนะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับตอนเริ่มต้น ทุกอย่างเป็นศูนย์เลยก็แล้วกันนะ มวลตอนเริ่มต้นต้องเป็น m1 สิไม่ใช่ mi m1 เนาะ ก็คือเป็นศูนย์ไปเลยแล้วกันนะคือไม่มีอะไรเลยนะครับ อีตอนจบล่ะ ตอนจบนะตอนสุดท้ายเนี่ยM2 มีเท่านี้นะครับอยู่ในลูกโป่งนะครับ สภาวะสุดท้ายนะครับ โจทย์บอกว่านี่ความดันเท่านี้นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเท่านี้ ใช่ไหม แล้วก็ให้อย่างนี้มาอีกนะครับกระบวนการนะจากจุดที่1ไปจุดที่2นะครับเขาบอกว่าความดันเนี่ย มันแปรตามอันนี้นะครับแปรตามสมการนี้ นะครับคือแปรกันเป็นเชิงเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆมันจะหา ถ้าอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ได้V1 เป็น0เนาะเพราะว่าถือว่ามันแฟบใช่ไหม ถือว่ามันแฟบ ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ว่านะครับ ไอ้ค่าคงที่ C ตัวนี้เราจะหายังไงเนาะ อันโนเราคือ P กับ V ใช่ไหมแล้วดันมีค่าคงที่มาตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้ค่า ถ้าเราจะหาค่า C อ่ะเราก็ต้องรู้ค่า P กับ V ใช่ไหม ถ้า V เป็น0ถ้า V เป็น0 P ก็เป็น100ใช่ไหมก็100กิโลปาสคาลนี้ก็ประมาณความดันบรรยากาศความดัน ambient อ่ะ ก็โอเคใช่ไหมคือลูกโป่งแฟบๆจริงๆมันก็ คือเราประมาณการว่ามันไม่มีมวลอะไรอยู่ในนั้นแต่จริงๆมันคงมีนิดหน่อยแหละแล้วมีอากาศอยู่นิดหน่อยแต่ว่าขี้เกียจคิดไว้สมมติเป็นศูนย์ง่ายดีแล้วก็ เพราะฉะนั้นถ้ามันยังมีอากาศนิดๆหน่อยๆอยู่ภายในตัวลูกโป่งอ่ะมันก็จะมีความดันเท่านี้ครับมีความดัน100อ่ะ V เป็นศูนย์ความดันเป็น100ก็โอเคเนาะ ก็คือมีความดัน ประมาณความดันบรรยากาศนี่แหละ แต่พอ มาเป็นสภาวะที่สองเนี่ย อันนี้ถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าเราเล็งว่า มันเป็นอากาศ
เอาเหรอ แต่
ทำธุระให้เสร็จก่อนครับ ผมเสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กก่อนแปดชั่วโมง ซื้อน้ำส้มคั้นจะซื้ออะไรก็ซื้อให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กก่อนนะครับ ยังไงครับซื้อของเสร็จยัง ที่สภาวะที่สองนะครับก็ ถ้าเกิดเรามองว่าเป็นอากาศใช่ไหมเป็นก๊าซอุดมคติ แล้วเรามีสมการ PV MRT อยู่ในมือเนี่ย ที่สภาวะที่สองเดี๋ยวเราก็จะหา V 2ได้เหมือนกันนะ อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยจริงๆ ถ้าเราหา V 2จากสมการก๊าซอุดมคติได้ใช่ไหมเอา V 2มาใส่ตรงนี้เอา P 2มาใส่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะหาค่า C ได้เหมือนกันแฮะ นะครับ แปลว่าการเขียนว่า V 1เป็น0นี่อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ว่า M 1เป็น0ยังพอรับได้อยู่ เนาะ น่าจะโอเคเนาะอ่ะแล้วก็ ที่ไอ้ท่อลมอะครับไอ้ท่อลมเนี่ยที่มันเติมอากาศเข้าไป ข้างในเนี่ย สภาวะทางเข้าของลูกโป่งนะครับ เขาให้ว่าเป็นความดัน200นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเข้าเป็น300เคลวินนะครับ ความดันเป็นเท่าไหร่ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะครับคือ ผมจะแค่ดูว่าความดันในท่อส่งจ่ายลมอ่ะ กับความดันลูกโป่งอ่ะ ยังไงความดันของท่อส่งจ่ายลมอ่ะ มันจะต้องสูงกว่าความดันในลูกโป่งถูกไหมไม่งั้นลมมันก็วิ่งเข้าไม่ได้นะครับผมก็ดูแค่นี้แหละเพราะว่าเวลาจะเปิดคุณสมบัติพวก enthalpy entropy อะไรพวกนี้ จริงผมดูแค่นี้นะครับดูอุณหภูมิมันก็ได้แล้วอ่ะครับ น่าจะโอเคเนาะอ่ะทีนี้ ไล่ assumption กันนะครับว่าไอ้สมมติฐานนะไล่สมมติฐานกันนะครับว่าควรจะเขียนอะไรบ้าง เริ่มต้นเลยเป็นระบบเปิดนะครับ แล้วก็เป็น transient นะครับ เพราะว่าตอนเริ่มต้นกับตอนสุดท้ายมัน ไม่เหมือนกันใช่ไหมสภาวะไม่เหมือนกันนะครับ ผมละ ความแตกต่างพลังงานจลน์พลังงานศักย์นะครับ อ๋อแล้วก็ลืมเขียนไปว่าโจทย์ถามอะไรนะครับโจทย์ถาม heat transfer นะครับโจทย์ถาม heat transfer ที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการนะว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ถาม entropy generation entropy generation สังเกตผมเขียนเป็น Q12 กับ S gen 12 นะครับ เพราะว่า มันเป็น transient ใช่ไหม พอเป็น transient เนี่ยเราก็วิเคราะห์ในรูปปริมาณเนาะแทนที่จะเป็นรูปอัตรานะครับ มีอะไรต้องไอ้นี่อีกไหมนะ อากาศเป็นก๊าซอุดมคติ แล้วก็ เดี๋ยวลองเขียนสมการที่เกี่ยวข้องไปด้วยนะครับ สมการเกี่ยวข้องนี่ผมจะเขียนไว้เยอะเลยแหละเพราะว่าตอนนี้ที่มันวิ่งเข้ามาในหัวเนี่ยมันมีหลายสมการนะครับ basic ก็ สมดุลมวลนะครับ สมดุลมวลก็จะเป็น อะไรนะ มวลเข้านะครับลบมวลออกใช่ไหมอันนี้เขียนในรูปปริมาณแล้วนะครับไม่จะเห็นว่าไม่มี dot dot อยู่ข้างบนนะครับ มวลเข้าลบมวลออกนะต้องเท่ากับมวลในระบบที่เปลี่ยนนะครับมวลในระบบที่เปลี่ยนก็คือมวลตอนสุดท้ายลบมวลตอนเริ่มต้นใช่ไหม เห็นไหมครับ ในโจทย์ข้อนี้นะมีแต่มวลเข้าใช่ไหมครับไม่มีมวลออก แล้วเราก็ อะไรนะมวลเริ่มต้นเราถือว่าไม่มีใช่ไหมลูกโป่งแฟบๆใช่ไหมครับ ก็จะมีแต่มวลสุดท้ายนะครับซึ่งเดี๋ยวสมดุลมวลนะมันก็จะพาให้เราบอกได้แค่ว่า มวลที่เข้ามานะก็คือมวลตอนสุดท้ายที่อยู่ในลูกโป่งนั่นแหละนะครับ ถัดไปก็จะมีสมดุลพลังงานนะครับ สมดุลพลังงานก็ ไล่ตามอันนี้ใช่ไหมพลังงานเข้าคือเข้ามากับความร้อนเข้ามากับมวลนะครับ เข้ามากับมวล ตัวนี้นะครับ เวลาออกนะครับออกไปกับมวลนะครับ แล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับ ซึ่งข้อนี้มีนะครับงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตร ต้องเท่ากับพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนนะครับ พลังงานภายในระบบก็คือพลังงานตอนสุดท้ายใช่ไหม M2 U2 นะครับลบกับพลังงานตอนเริ่มต้นคือ M1 U1 นะครับ โอเค ถัดไปสมดุล เอนโทรปีนะครับ สมดุลเอนโทรปีก็จะมี เอนโทรปีเข้าก็คือเข้ามาทางความร้อนคือ Q ส่วน T นะครับแล้วก็เข้ามากับมวลนะครับ เอนโทรปีที่ออกนะออกไม่มี dot สิจะไปเขียน dot ทำไมนะ ออกไปกับมวลนะครับแล้วก็ งานไม่เกี่ยวกับ entropy ข้ามไป แล้วก็จะมี entropy ที่เกิดขึ้นเนื่องจากความย้อนกลับไม่ได้ของกระบวนการนะครับ ต้องเท่ากับ entropy ภายในระบบที่เปลี่ยนนะครับ entropy ภายในระบบที่เปลี่ยนก็คือ entropy ตอนสุดท้ายของระบบนะ M2 U2 นะครับ เทียบกับ entropy ตอนเริ่มต้นคือ M1 S1 นะครับอ๋อเมื่อกี้ผมพูด M2 U2 ใช่ไหมต้องเป็น M2 S2 นะครับ เทียบกับ M1 S1 นะครับ โอเค แล้วก็ มันจะมีอีก2สมการที่เราต้องนึกเอาไว้ก่อนเลยนะ มันมีงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใช่ไหมครับ งาน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ ก็ หาจากอะไรล่ะเนี่ย ก็หาจากงาน เท่ากับ integrate PdV นะครับซึ่งเราจะ integrate ได้เนี่ยเราจะต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับ ปริมาตรใช่ไหมครับ ซึ่งโจทย์ให้มาแล้วนะครับความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับปริมาตร ของกระบวนการนี้คือสมการนี้นะครับ นะซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาไอ้ตัวนี้แหละครับตัวหาค่าคงที่ ไอ้ค่าความชันตรงนี้แหละนะในสมการนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะก๊าซอุดมคตินะครับ PV เท่ากับ MRT โอเคไหมเนี่ยผมก็ไล่สมการที่จำเป็นต้องใช้ทิ้งไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็ น่าจะลงมือทำได้แล้วนะครับ